สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา คุยกันเรื่อง งาช้างนะครับงาช้าง งาช้าง ที่เป็นมีดหมอนะครับ บางท่านก็ดู ว่า ดูยังไง ถึงจะรู้ว่าเป็นงาช้างนะครับ อันนี้ผมก็ไม่กล้าที่จะ โชว์อะไรมากมายนะครับเนื่องจากผิดกฎชุมชนนะครับผิดกฎชุมชนเขาไม่ให้โชว์นะครับ ก็ อยากจะ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่าวิธีการดู งาช้างนะครับที่เป็นด้ามมีดนะครับด้ามมีดเป็นงาฝักเป็นงาอะไรพวกนี้นะครับ คือ ดูยังไงเราถึงจะรู้ว่าเป็นงาหรือไม่ใช่งานะครับ ลักษณะการดูนะครับ สำหรับงาช้างที่เป็นมีดหมอนะครับ อย่างมีดหมอเล่มนี้ก็คือมีดหมอของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ แต่ผมก็ไม่กล้าที่จะโชว์อะไรมากมายเนื่องจากว่า มันผิดกฎชุมชนนะครับเกี่ยวกับพวกอาวุธเนี่ยพวกมีดพวกอาวุธพวกปืนพวกอะไรเงี้ยนะคือโชว์ไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะให้ดูดูด้ามนะครับดูด้ามว่า เราจะรู้ยังไง ว่าเป็นงาช้างหรือเป็นเรซินนะครับ ลักษณะการดูโดยภาพรวมแล้วนะครับก็คือ จะมีความเงานะครับเงา ถ้าเป็นงาเก่าๆก็จะออกสีเหลืองๆออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> เราจะมาดูเส้นนะครับ เส้นนี้ เส้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นของปลอมนะครับเขาก็จะขูด ใช้ของมีคมขูดตรงนี้นะครับขูดร่องเนี่ย ให้ลึก แล้วก็ เอ่อนานๆเข้าก็จะ มองไม่ออกนะครับเพราะรอยขูดถ้าเราไม่ส่องให้ดูไม่ส่องดูดีๆนะครับมันจะเป็นร่องที่ว่าใช้ของมีคมขูดบริเวณนี้ลงไปให้มันลึกนะครับของจริงๆนะครับ ของจริงๆเนี่ย ลูบดูนะครับจะไม่มีร่องเนี่ย แกะดูงี้นะครับมันจะไม่มีร่องคือมันลื่นปื๊ดไปเลยนะครับ เนื่องจากว่า ไอ้ร่องนี้นะมันเป็นมาแบบธรรมชาตินะครับคือเป็นมาจากด้านในนู่นนะครับเป็นมาจากด้านในเป็นธรรมชาตินะครับและจะมีความสวยงามคือเงาเงาแล้วก็งามมากนะครับ อันนี้ เรามาคุยกันนะครับว่า วิธีการดูงาช้างเนี่ย มีดหมองาช้างเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับดูให้ดีนะครับ เนี่ย จะไม่มีจะไม่สะดุดมือนะครับเวลาเราเขี่ยดูอย่างเงี้ยเนี่ยเขี่ยดูอย่างเงี้ย มันจะไม่สะดุดมือเพราะว่า ร่องนี้มันเกิดมาจากข้างในนะครับเกิดมาจากข้างใน จะมีความเงางามที่สวยงามนะครับเนื่องจากว่ามัน เป็นงานะครับ เป็นงาเขาจะแต่งมาอย่างดีขัดอย่างดีนะงามมากนะครับ เนี่ยจะไม่มีรอยสะดุดมือเลยนะครับ ดูดีๆนะครับ เราต้องส่องดูนะครับ ใช้กล้องส่องดูว่า ร่องนี้เนี่ยเนี่ยเส้นนี้เนี่ย มันเกิดจากอะไรนะครับ จริงๆแล้วเส้นนี้เนี่ยมันเป็นมาแบบธรรมชาติ ไม่ใช่การขูดใช้เหล็กขูดร่องตรงนี้ ให้มันเส้นตรงมาเงี้ยเหมือนกับดูลักษณะการแตกนะครับ และอีกอย่างนะครับ อีกอย่างก็คือร่องเนี้ยมันจะไม่ยาวตรงมาเลยนะครับ บางทีนะครับ มันก็จะเป็นมายาวมาถึงแค่นี้ก็ขาดแล้วก็มาตรงนี้นะครับ มันจะไม่ไม่เป็นลากตรงดิ่งลงมาข้างล่างเลยนะครับ สังเกตดีนะครับ คือเนี่ยไอ้ที่ตรงมาก็ไม่ใช่ตรงมาแบบแบบตรงดิ่งมาเลย ถ้าตรงดิ่งมาเลยคือการขูดนะครับ ขูดให้เป็นร่องดูเหมือนเป็นธรรมชาตินะครับ มันจะมาแล้วก็ยึกยักยึกยักขาดขาดให้หายนะครับนะครับ วิธีการดูงาช้างนะครับ ฝักฝักฝักเป็นงาด้ามเป็นงานะครับ ที่สำคัญจะต้องมีความเงามากและก็สวยมากนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยมันเวลาเราขูดดูเงี้ยเนี่ยเล็บขูดดูมันจะไม่สะดุดมือเรานะครับ นี่เขาเรียกว่างาช้างจริงของจริงนะครับ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่ามีดหมอเล่มนี้ชำรุดเนื่องจากกระแทกนะครับ กระแทกให้มีดเนี่ยมันแน่นไม่ให้มันหลุดนะครับ คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขากระแทกโดยที่เขาไม่รู้ว่าเป็นเครื่องรางของขลังเกี่ยวกับไว้ปราบภูตผีปีศาจนะครับ แต่ว่าคนเจ้าของเก่าเนี่ยไม่ทราบ ก็เลยกระแทกให้มันแน่น นึกว่าจะเป็นของที่ว่าใช้ปาดผลมงผลไม้นะครับ จริงๆแล้วของสิ่งนี้นะครับ เขาห้ามลับนะครับ ห้ามลับให้คม อยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นนะครับ เป็นเครื่องรางเกี่ยวกับการการภูตผีปีศาจนะครับเนี่ยแหละเขาเรียกว่างาช้างธรรมชาติ มีดธรรมชาตินะครับ ผมก็ไม่กล้าที่จะโชว์เท่าไหร่นะครับ คือให้ดูแบบแบบนี้เอานะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและรับชมนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมมีดหมอหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นงาช้างฝักงาช้างครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ